สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนครับมาดูกันครับว่าข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาหาคุณครับหรือพลังงานของตัวคุณจะดึงดูดเข้ามาครับเราลองมาดูกันว่าสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรหรือจะมีสัญญาณอะไรเข้ามานะครับก็ชาวลัคนาราศีมีนนะครับขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับผมอ่านไพ่เป็นการ guideline นะครับเป็นแนวทางนะครับคำแนะนำต่างๆเนาะดังนั้นพลังงานมันก็ หลากหลายนะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับแต่ผมรู้สึกว่า ดวงเราจะดีหรือชีวิตเราจะดีอ่ะ 90% เนี่ยมันมาจากพลังงานของตัวเราทั้งหมดเลยในทุกๆมิตินะครับทั้งมิติของกายภาพมิติของอารมณ์หรือมิติของจิตวิญญาณนะครับดังนั้นก็ ลองเปิดรับนะครับเปิดใจฟังเนาะสำหรับคนที่บังเอิญมาเจอช่องนี้ครับหรือบังเอิญมาเจอคลิปนี้ฝากกด Subscribe นะครับติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ชาวลัคนาราศีมีนสัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในสนามพลังงานของคุณ This is process ครับ Trust the divine plan ไพ่ใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณข่าวดีของคุณเลยนะครับในตลอดระยะเวลาเส้นทางของคุณหรือตลอดเวลาที่ผ่านมา จักรวาลคอยช่วยเหลือคุณจริงๆไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องของจักรวาลไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกฎแรงดึงดูด แต่ไพ่ใบนี้กำลังบอกกับคุณว่าทุกๆเส้นทางที่คุณเดินทางมาตลอดระยะเวลาของคุณอ่ะ คุณถูกวางไว้แล้วอะครับว่าคุณจะไปเจอสถานการณ์อะไรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตอนไหนในช่วงจังหวะอายุไหน มันเป็นเหมือน สำหรับผมในไพ่ใบนี้มันเหมือน คุณเลือกมาก่อนแล้วว่าคุณจะเจออะไรตอนไหนช่วงไหนระยะเวลาไหนของชีวิตของคุณดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นสำหรับคุณ อยากให้คุณสบายใจหรืออยากให้คุณได้ตระหนักรู้ไว้เลยครับว่ามันคือสิ่งที่คุณเลือกมาหมดแล้วคุณก่อนที่คุณจะลงมาเกิดอ่ะคุณเลือกครับว่าคุณจะต้องมาเจอใครเจอสถานการณ์อะไรจะเจออุปสรรคอะไรเพื่ออะไรนะครับเพื่อการเติบโตของคุณหรือเพื่อให้คุณ เขาเรียกว่า ตื่นรู้นะครับในพลังงานตื่นรู้ในตัวเองนั่นเองนะครับ สัญญาณนะครับข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามา answering the call ครับ the time is now ผมไม่รู้นะครับว่าคุณกำลังตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือกำลังออกไปทำบางสิ่งบางอย่างความฝันบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่สำหรับคุณอ่ะมันถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องพาตัวเองออกจาก comfort zone หรือ safe zone ถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีคืออะไรมันมีเหมือนกวางเนี่ยคุณเห็นไหมครับกวางมาเรียกคุณจักรวาลอาจจะส่งบางสิ่งบางอย่างมาเคาะคุณมาเคาะประตูคุณนะครับน็อกน็อกน็อกนะครับว่าเฮ้ยออกมาไปทำไปลุยไปลองผมต้องบอกว่า ผมใช้คตินี้มาตลอดในการดำเนินชีวิตตั้งแต่ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ ผมไม่กลัวความตาย ผมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตอะให้มันคุ้มค่าที่สุดและมันดีที่สุด และมันมีความสุขในแบบของเรามากที่สุดโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นอะ คือทำไปเลยครับ โดยที่เราไม่มาเสียใจว่าเฮ้ย เราไม่ได้ทำมัน เราเสียดายจังเลย หรือ คือคนรอบข้างผมอะ หรือเขาเรียกว่า เพื่อนผมเนี่ย เวลาที่ผมไปเจอเพื่อนตั้มเนี่ยญาติฝั่งพ่อเสียอีกละตั้มญาติฝั่งแม่เสียอีกละตั้มญาติฝั่งป้าเสียอีกละอะไรแบบเนี้ยผมเจอแบบนี้ตลอดผมก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันสั้นนะ อยากทำอะไรทำเลยครับ และทำมันให้เต็มที่ให้ดีที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องหวังว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จหรือต้อง perfect อะแต่มันเติมเต็มคุณว่าเฮ้ยคุณอยากจะทำมัน มันอาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่งก็ได้ที่ไปลองให้รู้อ้าวไม่ใช่ ฉันก็เปลี่ยนใหม่ ดังนั้นผมรู้สึกว่า ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆอ่ะมันกำลังมาจ่อตรงประตูบ้านคุณแล้วนะครับ ที่คุณต้องตอบรับคำเชิญนั้น answering the call คือการตอบรับคำเชิญ หรือเสียงภายในของคุณกำลังจะบอกกับคุณก็ได้ครับว่าเฮ้ย มันมีอะไรอีกเยอะเลยอะครับ ให้คุณก้าวออกไป ไม่ว่าตอนนี้คุณจมอยู่กับอะไรอยู่ก็ตาม หรือกลัวอะไรอยู่ก็ตาม แต่ชีวิตของคุณอะประตูมันเปิดออกแล้วนะครับ ที่ให้คุณออกไปลองออกไปเรียนรู้นะครับ ออกไปสัมผัสกับอะไรดีๆ ถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีสำหรับผม2ใบนี้คือเสียงภายในของคุณคือสัญญาณที่ดี intuition ของคุณคือสัญญาณที่ดี คือสิ่งดีๆที่จะนำทางคุณ ผมยกตัวอย่างเนาะ จะให้คุณรู้ว่า intuition หรือ เขาเรียกว่าการเห็นภาพของ intuition อะคืออะไร มันเกิดเรื่องที่มันตลกมากๆสำหรับผม ผมก็ไปออกกำลังกายเนาะไปเล่นฟิตเนสเมื่อ2วันที่แล้ว ผมใส่กางเกงยีนขาสั้นไปแล้วมันก็รัดแหละ ผมก็รู้สึกมันรัดแหละ แล้วในภาพในหัวที่มันขึ้นมา วันนี้ ใส่ชุดนี้จะต้องไปเล่นอกเนาะผมก็แบบมันขึ้นมาภาพมันขึ้นเป็นภาพมาว่าผมกำลังเล่นเครื่องเล่นที่มันเป็นอกอยู่โดยที่แบบไม่ได้เล่นขา แต่พอไปถึงฟิตเนสผมไม่เล่นอกผมไปเล่นขาไม่รู้อยากเล่นขาก็ไปเล่นเล่นเสร็จสักพักนึง <laughs> กางเกงขาดครับกางเกงเป้าขาดผมแบบ ผมตลกตัวเองมากแล้วผมก็หัวเราะขึ้นมาแล้วผมก็ เห็นไหม ไม่เชื่อภาพในหัวไม่เชื่อ intuition เนี่ยครับคือ intuition มันเป็นภาพที่มัน pop up ขึ้นมาแบบ ไม่ถึงวิอะมันเสี้ยวนิดเดียวเองถ้าเรา ไปโฟกัสไม่ได้หรือไปจับมันได้มันเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างมันเป็นการบอกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ผมก็บอกตัวเองเห็นไหมล่ะไม่เชื่อนะกางเกงขาดกับไปเปลี่ยนแล้วต้องมาใหม่อีกอะไรแบบนั้นดังนั้นเนี่ยแหละครับ answering the call บางคนอาจจะเห็นเป็นภาพ ที่ผมต้องแชร์เพราะว่าจะให้คุณเห็นว่า มันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาว่าผมโอ้โหอ่านดวงตัวเองหรือเปล่า หรือทำไมต้องเล่าตัวเอง เพราะว่าอยากให้คุณเห็นจริงๆว่า มันเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไง มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ได้สนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ย the time is now มันคือจังหวะที่ดีที่คุณอาจจะลองไป ทำลองไปใช้ชีวิต คือคุณอาจจะเห็นภาพตัวเองแล้วแหละว่าคุณต้องทำอะไรนะครับ เนี่ยครับ infinite abundance ครับ abundance is pouring into your life ครับ และมันจะมีความอุดมสมบูรณ์หรือมันมีความสุขเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความสุข ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ คุณดูนะครับ เป็นภาพที่แบบครอบครัวกำลังเก็บผลไม้รากไม้ เก็บผลไม้อยู่ แล้วก็ มันอุดมสมบูรณ์ มันเหลือเฟือ จักรวาลมีความเหลือเฟือให้กับคุณอยู่แล้ว ถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีในเส้นทางชีวิตที่จะเข้ามาคืออะไร คุณจะถูกนำทางจากจักรวาลครับ ให้ไปอยู่ในเส้นทางใหม่ ให้ไปอยู่ในเส้นทางที่คุณได้ตื่นรู้ บางคนอาจจะตื่นรู้แล้วนะครับ อาจจะทิ้งไปนานไม่ได้ฝึกฝน แต่มันจะมีการตื่นรู้อีก step มันมีหลาย step มากๆ ดังนั้นเนี่ยในไพ่ใบนี้คือ ชีวิตของคุณจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นครับ ชาวราศีมีน เมื่อคุณฝึกเรื่องราวของจิตวิญญาณ เพราะว่าอะไรครับ ชาวราศีมีนเป็นชาวธาตุน้ำเนาะ พลังของธาตุน้ำมันเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณโดยตรง มันเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาลโดยตรง มันเชื่อมโยงกับจิตใจโดยตรง และคุณมีพรสวรรค์ทางญาณอย่างรู้โดยตรงนะครับ อาจจะติดต่อกับ เขาเรียกว่าอาจจะ connect กับพลังงานนะครับที่สูงกับคุณได้ ดังนั้นการ connect กับพลังงานที่สูงกับคุณกว่าคุณคืออะไร ก็คือการฝึกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองเห็นภาพอะไร ลองเชื่อดูลองให้ความสำคัญดู ของผมมันดีที่มันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แบบ อันตรายอะไรแบบนั้นเนาะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าแบบไม่ได้สนใจในภาพที่มันขึ้นมา แต่ก็ไม่คิดว่าไปเล่นแล้วกางเกงมันจะขาดอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณเดี๋ยวลองมาดูการสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับชาวลัคนาราศีมีน เหมือนใบนี้จะออกเนาะ success ครับของขวัญอ่ะอันนี้หล่นมาอีกนะครับโอเค love ครับ Today is really good day. You are in the flow. Problems are solved quickly and easily. Helpful people show up for you and unexpected gifts fall into your lap นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อคุณเห็นในทุกๆวันมันเป็นสิ่งดีๆอ่ะแน่นอนว่าในแต่ละวันเราเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยในทุกๆวันมันเป็นสิ่งที่ดีจังเลยสำหรับคุณนะครับ คุณบอกตัวเองเป็นคนโชคดี คุณบอกตัวเองเฮ้ยวันนี้แบบ ฉันโชคดีนะในเรื่องราวต่างๆได้ ปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณมันจะคลี่คลายไปด้วยไพ่ใบนี้เนี่ย ปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายไปและคุณจะได้รับของขวัญหรือความสำเร็จหรือความปรารถนาที่คุณต้องการ ถ้าถามว่าสิ่งดีๆมันคืออะไรผม อาจจะตอบไม่ได้ในรายละเอียดเจาะจง แต่ผมเชื่อว่ามันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่เนาะมัน มีความปรารถนา มันมีสิ่งที่คุณต้องการอะโดยการใช้กฎแรงดึงดูด ถ้าคุณมูมาเยอะแยะมากมายแล้วมันยังไม่เห็นผล คุณลองฝึกกฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดมันคือการฝึกความอดทนด้วย คือการฝึกความไว้วางใจในตัวเองด้วย คือการฝึกความเชื่อใจนะครับ หรือการปล่อยวางผลลัพธ์ด้วยเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์นั่นเอง นั่นคือในกฎแรงดึงดูดนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่ามันจะมีของขวัญสิ่งที่ล้ำค่าเข้ามาหาคุณ แล้วก็ people ครับ love เนาะ Love people, love them with all your heart, just be sure to love yourself first ครับ มันเป็นไพ่ของความรัก มันเป็นไพ่ของ connection กัน คุณ connect กับผู้คนอยู่แล้ว คุณ connect กับพลังงานของจักรวาลรอบๆตัวคุณอยู่แล้ว ธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ ความรักแห่งจักรวาล คุณ connect ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเลย อย่าลืม connect กับตัวเอง หรือจิตเดิมแท้ของตัวคุณครับ ยิ่งคุณ connect กับจิตเดิมแท้ของคุณมากเท่าไหร่ มันจะทำให้คุณได้เห็นถึงพลังงานศักยภาพในตัวคุณมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีคืออะไร คุณอาจจะเป็นที่รักที่ชอบ หรือมีคน support มีคนสนับสนุน หรือสิ่งที่คุณทำที่มันทำด้วยความรัก งานที่คุณทำด้วยความรัก คลิปที่คุณทำด้วยความรัก โปรเจกต์ที่คุณทำด้วยความรัก หรืออาหารที่คุณทำด้วยความรัก มันจะนำมาซึ่ง คนอีกมากมายที่สนใจในสินค้าในบริการในตัวคุณในคอนเทนต์ของคุณในช่องของคุณต่างๆ แค่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรัก แค่นั้นเลยนะครับ มันจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆแน่นอน แต่อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามานะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับ King of Earth ครับ Generous Professional Responsible แล้วก็ Practical ครับ Access full time confidently accept opportunity you are offered the my trust นะครับ King of Earth คือความสำเร็จครับ แน่นอนว่ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมา มันอาจจะเป็นความสำเร็จในการตัดสินใจออกไปลองทำออกไปใช้ชีวิต มันมีความสำเร็จในเรื่องเงิน มันมีความสำเร็จในเรื่องของ การเติบโตส่วนบุคคลของคุณด้วย ต้องบอกว่าขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังทำแหละ อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อคุณตั้งใจเมื่อคุณทำสิ่ง ที่คุณอยากจะทำแบบเต็มที่แล้วใส่พลังงานของความรักไปอ่ะแน่นอนมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดี The Moon ครับ Archangel Haniel นะครับ Important Psychic Insights even behind the scenes Release fear that hold you back ครับ The Moon คือไพ่ของ The Moon เนาะต้องบอกว่ามันมีคำว่า Psychic Insight ครับ Important Psychic Insight Psychic คืออะไรก็คือพลังจิตก็คือจิตใต้สำนึกของคุณหรือintuition ของคุณนั่นเองให้ความสำคัญกับตรงนั้นครับ เพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งในการเลือกหรือการนำทางของคุณ เพราะว่ามันมีไพ่ของการตัดสินใจการเดินทางที่ดีเกิดขึ้นมา ดังนั้น even behind the scene เนี่ยมันมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังการ pop up ของ intuition อย่างที่ผมแชร์ไปว่ามันมีภาพขึ้นมาเนาะ เสี้ยววินาทีหนึ่งเท่านั้น แต่ผมไม่ได้ฟังมันนะครับ หรือไม่ได้ให้ความสนใจมันพอไปเล่นออกกำลังกายกางเกงขาด ดังนั้นเนี่ยแหละมันมีอะไรเบื้องหลังอยู่ ดังนั้นจับลางสังหรณ์สังเกตภาพที่มัน pop up ขึ้นมาหรือเสียงภายในที่มัน pop up ขึ้นมาแบบมันแวบเดียวจริงๆแล้วจดมันครับ หรือให้ความสำคัญกับมันว่าเป็นอะไร นี่คือการฝึก intuition ของคุณได้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันทำงานหรือเปล่าหรือไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ release fear that hold you back ปล่อยความกลัวที่มันจำกัดคุณไว้ แน่นอนว่าเวลาที่เราต้องการความสำเร็จ หรือไล่ล่าความสำเร็จหรือ กังวลกับอนาคตกังวลกับสิ่งที่เราต้องการกังวลกับคุณภาพชีวิตต่างๆเนี่ยแน่นอนว่ามันเกิดจากความกลัวเนาะดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าถ้าคุณใช้ชีวิตโดยที่คุณรู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว คุณใช้ชีวิตโดยที่คุณรู้สึกว่าสมมติพรุ่งนี้คุณไม่ได้ตื่นมาใช้ชีวิตแล้วอ่ะคุณจะไม่เสียดายมันอ่ะอยากให้คุณใช้ชีวิตแบบนั้น จริงๆ ความกลัวเนี่ยมันคือสัญชาตญาณโดยธรรมชาติ แต่ความกลัวถ้ามันมีเยอะมากจนเกินไป มันจะทำให้คุณติดกับดักตรงนั้นเนาะกับดักของ comfort zone กับดักของตัวเองก็ได้ กับดักของ mindset ก็ได้ที่มันจำกัดคุณไว้ที่ความกลัวแค่นั้น แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณต้องกล้าไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับ หรืออะไรที่มันอันตราย อันนั้นคุณก็ใช้วิจารณญาณได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ผมอ่านไพ่นะครับว่าความกลัวในเชิงของความสำเร็จ หรือในเชิงของการใช้ชีวิตบางอย่างเรากลัวมากจนเกินไป เราคิดเยอะจนเกินไปเนาะ มันก็เลยทำให้แบบเราไม่ได้ลงมือสักทีหรือไม่ได้สิ่งที่เราต้องการสักที ดังนั้นแค่ไว้วางใจนะครับ ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ผมรู้สึกว่าสัญญาณข่าวดีมันมาจาก intuition ของคุณกำลังนำทาง The Wheel ครับ Archangel Michael Archangel Michael เป็น Archangel ที่ผมรู้สึกว่า เวลาที่ผมร้องขออะไรแล้ว ได้รับจริงๆ แต่ผมส่วนใหญ่ผมชอบขอพลังงานของ Archangel Michael เนี่ยในการ protect เนาะ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่า Archangel แต่ละ พลังงานนะครับ มีเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติอย่างไร คุณก็ไปดูเนาะประวัติไปศึกษาประวัติ สำหรับ Archangel Michael ผมรู้สึกว่าเป็นเทพแห่งการปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ก็เลย เวลาที่ต้องการการ protect อะไรบางอย่าง ผมก็จะใช้พลังงานตรงนี้นะครับ A time of positive change, a situation suddenly move forward, fortune is on your side. แน่นอนว่ามันถึงเวลาที่ต้องใช้การคิดบวกมากขึ้น มันถึงเวลาที่จะต้องมองหามุมมองดีๆมากขึ้นของชีวิตของคุณ เนี่ยมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ แน่นอนว่านิดหนึ่งเองที่คุณกังวลอะลึกๆมันเป็นความกังวลของคุณว่าคุณจะทำได้ไหม มันจะสำเร็จไหม มันจะไปต่อได้ไหม นั่นแหละแค่นั้นเอง คุณแค่ลอง ให้มันรู้ครับ ไปต่อไม่ได้ มันมีทางอื่นเสมอนะครับ แล้วก็ มันถึงเวลาที่คุณต้องก้าวออกจาก จุดเดิมๆ วิถีชีวิตเดิมๆ ไปสู่วิถีชีวิตใหม่ มีเงิน มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานต่างๆของคุณเกิดขึ้นมา ผมเห็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เหมือนแบบ กำลังเรียกคุณอะ ให้ตอบรับคำเชิญ ตอบรับ เสียงเรียกภายในของตัวคุณ แล้วก็ Fortune is on your side ครับ อนาคตหรือความสำเร็จหรือความโชคดีต่างๆเนี่ย มันกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณจริงๆ เพราะว่า The Wheel of Fortune มันคือกงล้อแห่งโชคชะตา และมันกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เดี๋ยวลองมาดูในไพ่จิตเดิมแท้นะครับ เป็นไพ่ไทยว่าสัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆใดอะไรจะเข้ามาหรือมี message อะไรที่ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะจำเป็นต้องรู้ครับ สัญญาณข่าวดีครับ ข่าวดีที่อาจจะเข้ามาการเกิดใหม่ Rebirth ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นสัญญาณของการเกิดใหม่ในเรื่องราวของชีวิตใหม่ มุมมองใหม่ บางคนอาจจะเป็นข่าวดีของการคลอดบุตรนะมีข่าวดีในเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยว อาจจะเป็นเครือญาติที่มีการคลอด มีสัญญาณของการเติบโต มีสัญญาณของชีวิตใหม่ อาจเป็นชีวิตของคุณใหม่ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ อาจจะเป็น ไลฟ์สไตล์ใหม่ อาจจะเป็นตัวตนใหม่ๆ ตัวตนเดิมๆที่คุณ ลอกคราบไปแล้วเป็นตัวตนใหม่ เหมือนได้ตื่นรู้ใหม่นะครับ หรืออาจจะเป็นไอเดียโปรเจกต์ต่างๆ ที่มันจะ หลั่งไหลเข้ามาให้คุณได้ทำก็ได้ เหมือนคุณได้รับความรักความเมตตาด้วยนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ สัญญาณข่าวดีครับ สัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับ จินตนาการครับ imagination imagination คือการใช้ manifestation หรือกฎแรงดึงดูด จินตนาการของคุณมีอานุภาพ มีพลังงานนะครับ ในเทคนิคกฎแรงดึงดูด เทคนิคหนึ่งเลยที่ใช้คือการสร้างภาพในจินตนาการ ให้เห็นถึงสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการรถ จินตนาการ ว่าคุณได้อยู่ในรถ แบบไหนสีอะไรเปิดประตูคุณได้ยินเสียงเปิดประตูคุณเปิดเครื่องยนต์คุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์ คุณได้กลิ่นของเบาะใหม่ คุณเปิดเพลงมันมีเพลงอะไรเกิดขึ้นมาในการฟังบนรถของคุณ เห็นภาพเหล่านั้นบ่อยๆหรือในบ้านถ้าคุณอยากได้บ้านใหม่บ้านในฝันของคุณเป็นแบบไหนมีกี่ชั้นห้องของคุณจะตกแต่งสีอะไรนะครับ คุณจะใช้ผ้าม่านสีอะไรคุณจะวางเตียงโต๊ะอะไรตรงไหน คือสร้างภาพเหล่านั้นให้มันเกิดขึ้นมาก่อนเพราะว่าในเทคนิคพลังงานจินตนาการคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม เมื่อคุณกระทำหรือ action มันตามสิ่งที่คุณนึกหรือสิ่งที่คุณโฟกัสนะครับ บางคนอาจจะมีหูทิพย์นอกตาทิพย์หรือได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนมากขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเหมือนมีคนทักเหมือนมีคนพูดบางครั้งนั่นน่ะมันอาจจะเป็นเสียงของจิตเดิมแท้ของคุณก็ได้สนุกสนานนะครับ24ไพ่ใบนี้ขึ้นมาทุกราศีเลยสนุกสนานนั่นแสดงว่าข่าวดีสิ่งดีๆอ่ะมันคือการสนุกสนานกับชีวิตการรู้สึกว่าชีวิตของคุณได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งได้ทำอะไรที่เหมือนเด็กอีกครั้งได้แบบไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ก็ตามลองพาตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะในวัยเด็กของคุณคุณไม่ได้กลัวอะไรเลยใช่ไหมครับคุณมีความเชื่อแบบ จินตนาการแบบล้นเหลือมากๆว่าคุณอยากจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็นแต่เมื่อคุณโตขึ้นมาคุณถูกสังคมคุณถูก เขาเรียกว่าใส่ข้อมูลอะไรลงไปให้มันมีความกดดันให้แบบต้อง เครียด ต้องทุกข์ หรือต้องใช้ชีวิตยากๆหรือเป็นในเรื่องของกรรมเก่าในอดีตชาติอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยลองทิ้งมันไปดูลอง release มันไปดูแล้วลองพาตัวเองย้อนวัยสู่วัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับสัญญาณข่าวดีตรงนี้มันอาจจะบอกถึงเมื่อคุณสนุกสนานกับชีวิตหรือ enjoy กับชีวิตมากขึ้นจินตนาการความคิดของคุณมันจะโล่งมันจะโปร่งใช่ไหมครับมันก็ทำให้คุณเกิดไอเดียที่จะคิดที่จะรังสรรค์ หรือพาตัวเองสู่สิ่งที่ดีขึ้น มันคือธรรมดาครับมันคือสัจธรรมเมื่อคุณเครียดกังวลแน่นอนว่าความคิด ของคุณมันก็ไม่โล่งสมองคุณไม่โล่งคุณก็จะหาทางออกต่างๆไม่เจอนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับที่อาจจะเข้ามา ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการลงทุนเนาะมันขึ้นคำว่าหลงทางนะครับ มันอาจจะเป็นในเรื่องราวของ คุณอาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า คุณเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้ไหมนะครับได้นะครับแต่ให้อยู่ใน limit ที่คุณสามารถที่จะจัดการได้ มันมีเขาเรียกว่าการพนันเนาะหรือคาสิโนอะไรต่างๆขึ้นมามันอาจจะแบบต้อง เขาเรียกว่าใช้อะไรดี ใช้ สติ ในการลงทุนก็ได้ มันอาจจะมีเงินจากการลงทุนก็ได้ หรือคุณกำลังจะลงทุนในบางสิ่งบางอย่างที่มันงอกเงยก็ได้นะครับ ดังนั้นอาจจะเขาเรียกว่าลงทุนให้ถูกทิศถูกทางอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็มีเช้าวันใหม่ครับ New Morning เนี่ยครับ ดูมันสดใสมากเลย ดูชีวิตของคุณสดใสมากเลยนะครับ คือเหมือนคุณได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่สดใส ถ้าถามว่าในไพ่ใบนี้คล้ายๆไพ่เดอะซันเหมือนกัน อาจจะพูดถึงชีวิตที่มันเบ่งบาน อนาคตที่มันเบ่งบาน หรือมันมีสัญญาณของแบบโอกาสดีๆเนี่ย มันเข้ามาหาคุณก็ได้ หรือตอนนี้คุณกำลังพาตัวเองไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการก็ได้ The Magician ครับ มายากลคือการรังสรรค์ คือจินตนาการ คือการคิดนอกกรอบเนาะ ดังนั้นสัญญาณข่าวดีมันมาจากตัวคุณทั้งหมดเลย สร้างสิ่งดีๆ คุณมีความเชื่อดีๆ ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเหมือนกัน แล้วก็มี ความมั่นคง stability เนี่ยครับ เป็นเสาทองเนาะ เหมือนมีทอง สีทอง อร่ามงามตานะครับ มันเปรียบเสมือนชีวิตของคุณ รากฐานชีวิตของคุณที่มั่นคงก็ได้ ธุรกิจของคุณอาจจะมั่นคงก็ได้ หรืองานที่คุณทำตอนนี้ คุณกำลังสร้างรากฐานที่มั่นคงอยู่ ดังนั้นเนี่ยขอให้คุณมุ่งมั่นต่อไป โฟกัสต่อไป ทำมันให้ดีที่สุดนะครับ วางรากฐาน ในเชิงของจิตวิญญาณของคุณให้มั่นคงด้วยนะครับ สัญญาณข่าวดีนะครับ สัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาชาวลัคนาราศีมีน support สนับสนุนครับ และไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาทุกๆราศีเลย ก็คือการ support สนับสนุน ต้องบอกว่าในเส้นทางชีวิตของคุณอย่างที่ผมรู้สึกเลยในไพ่2ใบ คุณได้รับการ support ส่วนหนึ่งได้รับการ support จากจักรวาล เมื่อคุณเชื่อใจจักรวาลพลังงานของ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ หรือ การช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้าง คนใกล้ชิดครอบครัวเพื่อนฝูง เจ้านายหรือลูกน้องของคุณนะครับ ต่างๆ อาจจะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการ support สนับสนุนนะครับ ให้ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จ ก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าไพ่ Angel ครับ มีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณครับ เนี่ยครับ Strength หมายเลข4 Angel คอยอยู่ คอยจับมือกับคุณ Strength คือความอดทน Strength คือความกล้าหาญ คือความ ลุยลงมือทำ ไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าคุณจะไปอยู่ในจุดท็อปของชีวิตของคุณให้ก็ได้ หรือไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของความอดทน ความมุมานะ ความพยายาม ความตั้งใจต่างๆของคุณอ่ะ มันจะสำเร็จผล มันจะเห็นผล ใครไม่เห็นไม่เป็นไร จักรวาลเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น และตัวคุณเห็นนะครับ ดังนั้น จงใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ enjoy กับมันแล้วก็พยายามคิดแต่ในด้านที่ดีหรือสิ่งดีๆไว้ครับผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังฉุดคุณหรือกำลังดึงคุณอะ ให้ไปอยู่ในจุดที่ใช่สำหรับคุณเห็นไหมครับเหมือนมีคนดึงสนับสนุน support คุณผลักดันคุณอยู่นะครับดังนั้น ปล่อยวางความกังวลความกลัวหรือความคิดเยอะความคิดมากอะไรที่มันเป็นพลังงานลบทั้งหมดปล่อยวางไปลองเชื่อใจในจักรวาลดูลองเชื่อใจในตัวเองดูลองปล่อยวางผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการดูแล้วใช้ชีวิตให้มันมีความสุข joy กับมัน สนุกกับมัน แล้วคุณจะเห็นครับว่าชีวิตของคุณโชคดีและจะมีข่าวดีเนี่ยเข้ามาหาคุณหรือมีของขวัญล้ำค่าเนี่ยเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายแล้วก็พยายามมองเห็นเนี่ยในทุกๆวันเช้าวันใหม่ของคุณ เป็นวันที่ดีให้เริ่มต้นวันด้วยคุณโชคดีให้เริ่มต้นวันด้วยสิ่งดีๆ mindset ดีๆใส่ลงไปก่อนให้ตัวเองแล้วตลอดทั้งวันของคุณจะพบเจอสิ่งดีๆครับ ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามคนใหม่คนเก่าที่มาเจอกันผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ